โหแม่ค้าทำไมถึงขายถูกแบบเนี้ยได้กำไรด้วยเหรอคะอย่าบอกนะว่าขายเอาบุญอะ
มาจ้าวันนี้เปิดร้านแล้วนะจ๊ะใครจะกินอะไรเนี่ยก็สั่งเส้นได้เลยนะแล้วก็เข้าไปนั่งในร้านก่อนเลยวันนี้เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวลำไยด้วยจ้า5 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
โหแม่ค้าช่วงเนี้ยก็ไม่ใช่หน้าลำไยนี่ทำไมถึงขายถูกแบบเนี้ย ถามจริงเหรอคะ5 บาทจริงเหรอคะ
ใช่จ้ะ5 บาทไม่โกหกไม่จกตาแน่นอนจ้า
โหขายถูกจัง งั้นขอถามหน่อยค่ะไม่ว่าจะหมูหรือเนื้อเนี่ยก็5 บาทเหรอคะ
ใช่จ้ะ5 บาท5 บาท5 บาทเท่านั้นแหละจ้ะ
โหขายถูกจัง นี่ไหมคะถามจริงเหรอคะถ้วยละ5 บาทเนี่ยได้กำไรด้วยเหรอคะอย่าบอกนะว่าขายเอาบุญอะเพราะว่าเห็นใครๆเขาก็พูดกันแบบเนี้ย
แหมขายของเนี่ยก็ต้องหวังกำไรอยู่แล้วไหมแต่ว่าฉันเนี่ยได้กำไรแค่นิดๆหน่อยๆก็แค่นั้นแหละคนบ้าที่ไหนล่ะขายเอาบุญไม่มีหรอก
เออก็จริงเนาะ งั้นขอถามคำถามสุดท้ายค่ะคือแม่ค้าขายถูกขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาของเน่าของเสียมาทำให้ลูกค้ากินนะคะ
นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะถึงแม้ว่าร้านฉันเนี่ยจะขายของราคาถูกแต่ของที่ใช้เนี่ยเป็นของดีแน่นอนนะรับรองได้เลยกินแล้วไม่ท้องเสียแน่นอนเออนี่ยืนพูดตั้งนานแล้วจะเอาเส้นอะไรล่ะเอาหมูหรือว่าเอาเนื้อดี
เอาเส้นเล็กค่ะหมูชิ้น แม่ค้าค่ะขอเนื้อลำไยเยอะๆเลยนะคะของชอบอะค่ะ
ได้เลยจ้างั้นเดี๋ยวเธอเนี่ยเข้าไปนั่งในร้านก่อนนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำให้แบบแซ่บๆไปเลย
แม่ค้าร้านเนี้ยใจดีจังเลยนะคะขออะไรเพิ่มก็ตักให้หมดไว้วันหลังเนี่ยต้องมากินบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลำไยต้องอร่อยแน่ๆเลย
อร่อยแน่นอนอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวก็ได้รู้ เออ เส้นเล็ก ถั่วงอก3หมูอีก1 2 3ลำไยอีก1 2 3 4 5 6 7ลูกชิ้นอีก1 2 3 4โรยหน้าด้วยผักชี ตามด้วยกระเทียมเจียว โอเคน้ำซุป โอเค เดี๋ยวได้เจอดีแน่ ก๋วยเตี๋ยวลำไยได้แล้วจ้ะ
ค่ะโอ้โหแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาทเนี่ยได้เยอะเหมือนชามละ15 บาท20 บาทเลยนะคะเนี่ย
ใช่จ้ะอย่างละ5 บาท
ฮะ อย่างละ5 บาท
เออนี่ว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะปรุงไหมจะได้เอาเครื่องปรุงมาให้
อ๋อปรุงสิคะแม่ค้าใครกันบ้างนะคะที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ปรุงอ่ะ
งั้นรอแป๊บนะจ๊ะ
ค่ะ
เครื่องปรุงได้แล้วจ้า
ค่ะ
เออนี่ฉันคิดราคาเหมาครั้งละ15 บาทละกัน
ฮะ เครื่องปรุงเนี่ยก็คิดเงินด้วยเหรอคะ แล้วไอ้ที่บอกว่าอย่างละ5 บาท หมายความว่าไงคะ
เอ้าก็เมื่อกี้จะสั่งอะไรอ่ะเส้นเล็กหมูหมักไม่ใช่เหรอแล้วก็ขอลำไยเยอะๆไม่ใช่ไง
ก็ใช่ไงคะชามละ5 บาท
ก็ใช่ไงไอ้ที่5 บาทเนี่ยก็คือเส้นกับน้ำซุปแล้วเมื่อกี้เนี่ยจะใส่หมูให้เธอ3 ชิ้นตกชิ้นละ5 บาทเป็นเงิน15 บาทลูกชิ้นอีก4 ลูกรวมเป็น20 บาทวันนี้ฉันใส่ลำไยให้เธอเนี่ย7 ลูกจุกๆไปเลยนะก็รวมเป็น7 ลูก35 บาทก็นี่ไงอย่างละ5 บาทฉันพูดผิดตรงไหนอะ
โอ้โหแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวชามนี้ก็เป็นเงิน75 บาทเลยเลยสิคะ นี่ฉันกินไม่กี่คำก็หมดแล้วนะแล้วถ้าฉันปรุงเพิ่มอีกก๋วยเตี๋ยวชามนี้ไม่ตกชามละ90 บาทเลยเหรอคะ
เอ้าก็เมื่อกี้เนี่ยฉันบอกให้เธอชิมก่อนปรุงความจริงเนี่ยฉันก็ปรุงมาให้แล้วนะเธอไม่ต้องปรุงอะไรเลยเธอก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเครื่องปรุงเพิ่มไง
นี่แม่ค้าถามจริงเถอะนี่ขายก๋วยเตี๋ยวหรือขูดเลือดขูดเนื้อกันแน่เนี่ยฮะก็จะขาย3 วันเนี่ยรวยทั้งชาติเลยหรือไง ฉันจะบอกให้นะก๋วยเตี๋ยวชามแค่เนี้ยขาย20 บาทฉันก็ว่าแพงแล้วนะยังจะคิดนั่นคิดนี่เพิ่มอีกเหรอ
โอ๊ยคนอย่างเธอเนี่ยจะไปรู้อะไรฮะต้นทุนข้าวของเนี่ยมันแพงจะตายถ้าฉันไม่คิดค่าเครื่องปรุงเพิ่มเนี่ยฉันก็ขาดทุนนะสิเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ที่ชอบทำตามกระแสเนี่ยมาเทพริกร้านฉันเป็นว่าเล่นทำตัวอย่างกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นลีน่าจุงอย่างนั้นแหละ
แต่ฉันว่าก๋วยเตี๋ยวที่ฉันได้เนี่ยไม่สมกับราคาเลยนะคะ แล้วทำไมแม่ค้าเนี่ยไม่แจ้งฉันก่อนล่ะ อย่าบอกนะคะที่บอกว่า5 บาทเนี่ยเป็นกลลวงเพื่อหลอกลูกค้า
ยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอกนะเธอสั่งแล้วยังไงเธอก็ต้องจ่ายเงินแล้วไอ้เครื่องปรุงเนี่ยจะปรุงไหมถ้าไม่ปรุงจะได้เอาไปเก็บ
โอ้ยคงไม่กล้าปรุงแล้วล่ะค่ะโอ้ย ไหนเนี่ย นี่ค่ะค่าก๋วยเตี๋ยว แพงโคตรพ่อโคตรแม่เลยระวังไว้เถอะจะไม่มีคนมากินนะ
<laughs> ฉันไม่สนใจหรอกย่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ที่ชอบทำตามคอนเทนต์หรือว่ากระแสเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องราคาอยู่ละ
ฉันขอเตือนเลยนะคะถ้ายังเห็นแก่ได้แบบนี้ระวังเถอะสักวันเนี่ยจะไม่เป็นท่า
เจ๊มันเป็นยังไงหรอฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน
แม่ค้าครับก๋วยเตี๋ยวลำไย5 บาทเองเหรอครับ
ใช่จ้ะ สั่งได้เลยนะ5 บาททุกอย่าง
ถ้างั้นผมเอาพิเศษไปเลยพิเศษทั้งเครื่องพิเศษทั้งเส้นไปเลยครับแล้วก็เป็นเส้นเล็กหมูนะครับ
ได้เลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวรีบทำให้นะเธอไปนั่งรอที่โต๊ะเลยจ้ะ
ครับโหถูกจังเลยแบบนี้ต้องสั่งเพิ่มละ
นี่สินะ คงเป็นเหยื่อรายต่อไป ได้ ฉันต้องขัดขวางให้ได้ยังไม่ขาด
5 ชิ้น ลำไยอีกสัก5 ลูกละกัน หมู5 ชิ้น ลำไยอีก5 ชิ้น ลูกชิ้นอีก5 ลูก นี่จ้า
โหแม่ค้าได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอถามจริงเหอะถ้วยเนี่ย5 บาทจริงเหรอแม่ค้า
ใช่จ้ะ อย่างละ5 บาท
โอ๊ย หน้าอ่อนเลยโง่จริงเลย มีที่ไหนก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาทนะโดนหลอกแล้ว
ว่าแต่จะปรุงไหมจ๊ะ
ปรุงสิแม่ค้า แม่ค้านี่ถามแปลกจังเลยนะกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปรุงก๋วยเตี๋ยวสิไม่งั้นจะอร่อยได้ไง
จ้า นี่จ้ะเครื่องปรุง ปรุงได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ
นี่คุณฉันแนะนำนะคะถ้าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวชามละ100แล้วก็อยากกินที่นี่แล้วก็อย่าปรุงเด็ดขาด
อะไรกันคุณปรุงแค่เตี๋ยวแค่นี้เสียเป็นร้อยเลยเหรอ
นี่คุณฉันเตือนด้วยความหวังดีนะคะร้านที่เนี่ยคิดทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเครื่องปรุงที่คุณกำลังปรุงอยู่เนี่ยก็คิดเงินนะคะ
โหคุณไร้สาระละ ร้านค้าที่ไหนเขาจะคิดค่าเครื่องปรุงกัน อ๋อผมรู้ละที่เขาคิดค่าเครื่องปรุงคุณเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยปรุงแบบไม่ยั้งใช่ไหมใส่พริกเป็นกะละมังเลยสิ
โอ้ยคนอุตส่าห์หวังดีมาบอกแต่ก็ไม่ฟังงั้นก็ตามใจแล้วกัน
อืมเนี่ย น่ากินสุดๆ อิ่ม <coughs> แม่ค้าครับคิดเงินหน่อยครับ
ได้จ้า เดี๋ยวไป มาแล้วจ้ะ
ทั้งหมด5 บาทใช่ไหมงั้น ผมจ่ายให้เลย20 บาทไม่ต้องทอน
5 บาทก็จริงค่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยใส่เครื่องปรุงให้คุณไม่รู้ตั้งกี่อย่าง ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย ก็ดูสิคะ
โห
ฉันใส่ให้คุณเนี่ยมีทั้งหมูเนื้อลำไยลูกชิ้นผักเส้นแล้วก็น้ำซุปอ๋อผักชีเนี่ยฉันให้ฟรีแล้วกันนะส่วนเครื่องปรุงเนี่ยฉันคิดเหมาก็20 บาทแล้วกันรวมทั้งหมดแล้วเป็นเงิน100 บาทจ้ะ
โห อะไรกันวะชามแค่เนี้ย100 บาทเลยเหรอ เป็นไปได้ไงอ่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยฉันบอกคุณตั้งแต่แรกแล้ว แต่คุณก็ไม่เชื่อ เป็นไงล่ะ
เนี่ยอย่ามาพูดจามั่วแถวนี้นะออกไปเลย
ไม่
ที่แท้ก็ทำจนเคยชิน หลงเชื่อตั้งนานว่าราคาถูกที่ไหนได้ราคาเนี่ยโคตรแพงเลย
อ้าวเมื่อกี้คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าได้เยอะแล้วก็คุ้มค่าทำไมตอนนี้มากลับคำแบบนี้ล่ะ สรุปจะโอนหรือว่าจ่ายเงินสด
ผมไม่จ่ายก็ในเมื่อคุณเนี่ยมีเจตนาโกงลูกค้าตั้งแต่แรกแล้วนี่
ได้แกไม่จ่ายใช่ไหมเจอแน่ทุกคนคะฟังทางนี้นะคะมาดูหนังหน้าผู้ชายคนนี้นี่ค่ะมันกินแล้วไม่ยอมจ่ายเงินค่ะทุกคนคะ อ้าวยื่นหาสวรรค์วิมานอะไรคะออกไปสิ
ฉันไม่ออกไปค่ะ ฉันจะยืนตรงนี้ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันเนี่ยก็เป็นลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เหมือนกันน่ะ
ส่วนคุณเนี่ยจะจ่ายไหมถ้าไม่จ่ายมีเรื่องกับฉันแน่
ผมไม่โง่จ่ายหรอกนะให้30 บาทเนี่ยก็บุญแค่ไหนแล้วให้น้อยแถมรสชาติเนี่ยก็ยังแย่อีกส่วนเครื่องปรุงพวกเนี้ยผมไม่จ่ายนะเพราะไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้ นี่ผมให้ไปเลย40 บาทไม่ต้องทอนถือว่าทำทาน
เดี๋ยวก่อนคุณจะไปไหนไม่ได้จ่ายเงินให้ครบก่อน
ปล่อยผมบอกแล้วไงว่าผมไม่จ่ายรีบไป
โอ๊ย นี่คุณจะไปไหนอะกลับมาจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นนี่จะโทรแจ้งความแน่ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย อ้าวยืนดูเลยล่ะรีบถ่ายคลิปมาเตือนคนอื่นสิ
ฉันไม่ทำหรอกค่ะ นี่ขายแพงขนาดนี้เนี่ย เก็บไว้กินเองแล้วกันนะ
หยุดเลยนะ ได้แกเข้าข้างมันมากใช่ไหมงั้นแกเนี่ยก็จ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวแทนมันมาจ่ายไปสิ
ฉันไม่จ่าย ไม่ค่าขี้โกง
เฮ้ยนี่จะไปไหนกลับมาก่อนนะกลับมาเดี๋ยวนี้โอ๊ยอะไรวะเนี่ยเงินค่าก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ โอ๊ย